เอาสีไหนเอาคันไหน
เรียบร้อยหรือยัง
<laughs> มากินก๋วยเตี๋ยวร้านลุงโทนี่ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะครับคนเยอะ คนเยอะมาก
ไปแล้ว
ไปลองเขาไปดูคิวสิ
ไป แล้ว
อุ้ย
3นะครับฟังแคชเชียร์ฟังครับตัว23นะครับ
นะ ตัวนี้
แคชเชียร์ครับตัว23เก็บตังค์นะแคชเชียร์ ลูกค้าช่วยเก็บโต๊ะครับ โคตรสุดอ่ะ นะฮะล่าสุดลูกค้าช่วยเก็บโต๊ะแล้วนะฮะ
ลุงมีสองสามคนมีโต๊ะไหม
3 ใช่ไหมฮะ เอาน้ำลงด้วยนะ3คนเดี๋ยวเชิญทางนี้ครับ3คนมา
อ่ะสามคน
ไอ้เด็กๆเดี๋ยวหนูเดี๋ยวเก็บโต๊ะนี้ให้ลุงก่อน3คนเดี๋ยวลงตรงนี้นะครับเดี๋ยวลงตรงนี้
ครับครับ
ให้เปิดแฟลช มา
แล้วร้านนี้ก่อนลูก
Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da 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 oh oh oh. La da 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 oh oh oh. La da da da.